เอาละผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดผู้ติดตามของในตัวแพลตฟอร์ม TikTok กันเนาะอ่ะเดี๋ยวขั้นตอนก็จะเป็นยังไงนะผมเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมได้มาทำตามผมกันได้แบบง่ายๆกันได้เลยอ่ะก่อนอื่นเลยนะผมท่านผู้ชมได้เข้ามาที่ในตัวของเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม ขีด เอช กันเนาะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ตัวเว็บไซต์ไว้ให้ท่านผู้ชมก็สามารถที่จะกดเข้ามาใช้งานหรือว่าจะเข้ามาทำตามผมกันได้เลยอ่ะแล้วก็พอเราได้เข้ามากันแล้วที่ในตัวของเว็บไซต์แล้วผมที่ในเว็บไซต์เขาก็จะมีให้เราได้กดลงชื่อใช้งานกับสมัครสมาชิกกันเนาะสำหรับใครนะผมได้เข้ามากันแล้วอาจจะไม่มีสมาชิกก็ได้สามารถที่จะมากดสมัครสมาชิกที่ในหน้าต่างตัวด้านนี้กันไปก่อนได้เลยเนาะ อ่ะได้ทำการกดสมัครสมาชิกกันมาแล้วนะผมที่หน้าต่างของการสมัครสมาชิกเขาก็จะมีให้เราได้กรอกชื่อกรอกข้อมูลของเรากันไปแบบนี้นะผมอ่าไม่จำเป็นต้องเป็นชื่อหรืออีเมลจริงก็ได้นะผมเราก็สามารถที่จะสมัครกันได้เนาะหรือว่าหากใครที่มีบัญชี Google Gmail กันจริงๆแล้วอยากจะสมัครผ่านก็สามารถที่จะกดตรงด้านนี้แล้วก็ทำการสมัครกันไปได้หรือถ้าหากใครที่มีบัญชีกันอยู่แล้วในตรงเว็บไซต์ก็ได้สามารถที่จะกดย้อนกลับมาแล้วก็จะลงชื่อใช้งานผ่านบัญชีที่เคยได้สมัครกันไปได้เลย อ่ะแล้วหน้าต่างแรกของเว็บไซต์อยู่ตรงนี้แล้วผมเราก็กดกลับมากันเนาะ อ่าแล้วก็นี่เลยนะผมก็ก่อนอื่นเลยให้เราได้เข้ามาที่ในตัวของเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม ขีด ที เอช กันเนาะที่ในเว็บไซต์หน้าต่างแรกของเขาก็ได้เป็นอย่างนี้กันเลยนะผมก็จะมีหมวดหมู่แล้วก็บริการให้กับเราได้สามารถที่จะมาเลือกใช้งานหรือจะเข้ามาทำการทำตามกันได้เนาะแล้วก็จะมียอดเงินที่อยู่ตรงด้านนี้นะครับผมเป็นยอดเงินของหน้าโปรไฟล์ท่านผู้ชมนะผมให้ท่านผู้ชมได้สามารถที่จะเช็คดูกันได้เพื่อเป็นยอดเงินที่จะเอามาไว้ใช้งานหรือทำการในส่วนต่างๆตรงด้านนี้กันได้เนาะหรือถ้าหากสำหรับท่านผู้ชมคนใดผมได้เข้ามาใช้งานหรือได้เข้ามาสั่งซื้อหรือได้ใช้งานกันไปแล้วในตรงเว็บไซต์อาจจะ อ่าไม่มียอดเงินหรือว่ายอดเงินหมดกันไปแล้วนะผมหรือว่าเข้ามาใช้งานไปครั้งแรกตามที่ผมได้บอกไปแล้วยอดเงินไม่มีเนาะก็สามารถที่จะกดเข้ามาที่ในส่วนตรงหน้าต่างด้านนี้กันไปก่อนได้ที่หน้าต่างของการเติมเงิน อ่ะพอเราได้เข้ามากันแล้วที่หน้าต่างการเติมเงินผมที่หน้าต่างตรงด้านนี้เขาจะเป็นหน้าต่างแบบนี้เลยนะครับผมให้กับเราได้สามารถที่จะเข้ามาแล้วก็เติมเงินกันได้แต่แถมยังสามารถที่จะเลือกช่องทางในการเติมเงินกันได้นะผมเขาได้มีช่องทางในการเติมเงินให้เราได้เลือกเติมเงินกันได้เอาไว้นะผมอยู่ห้าช่องทางหากเราสนใจสะดวกช่องทางไหนนะผมเราก็สามารถที่จะเลือกกันไปและทำการเติมเงินเพียงเท่านี้ง่ายๆก็จะเป็นการเติมเงินกันได้แบบง่ายๆกันได้แล้วหรือว่าถ้าหากมีใครได้ผมได้เข้ามาใช้งานหรือได้ทำการอะไรกันไปแล้วในตรงเว็บไซต์อาจจะมียอดเงินกันอยู่แล้วหรือเติมเงินกันไปเสร็จแล้วเนาะท่านผู้ชมนะผมก็สามารถที่จะกดย้อนกลับมากันได้ที่ในส่วนหน้าต่างเดิมของเว็บไซต์อ่าแล้วพอเราได้กดย้อนกลับมากันแล้วที่ในส่วนหน้าต่างเดิมของเว็บไซต์เราแล้วทีนี้เราก็มาเลือกหมวดหมู่แล้วก็บริการที่เราต้องการจะทำการกันได้เลยเนาะอ่าแต่ว่าก่อนอื่นเลยนะผมให้ท่านผู้ชมได้เลือกไปที่แพลตฟอร์ม TikTok กันก่อนนะผมทีนี้ก็มาเลือกที่หมวดหมู่ เอ่อหมวดหมู่เป็นการเพิ่มผู้ติดตามนะผมเขาที่อยู่ตรงนี้กันอยู่แล้วผมจะขอเลือกเป็นอันนี้เลยแล้วกันเนาะอ่ะพอเลือกกันได้แล้วนะผมที่หมวดหมู่ทีนี้เราก็จะมาเลือกที่บริการกันนะผมบริการเขาก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้กันเลยผมก็จะเลือกเป็นอันแรกนี้เลยแล้วกันเอาผมก็กดกันไป อ่ะแล้วพอเราได้เลือกกันได้แล้วทั้งหมวดหมู่และบริการแบบนี้นะผมทีนี้ให้เราได้กดย้อนกลับมาที่ตัวโปรไฟล์ของ TikTok เรานะผมเพื่อทำการคัดลอกลิงก์ อ่าแล้วพอท่านผู้ชมได้ลิงก์ของโปรไฟล์ TikTok ท่านผู้ชมกันมาแล้วทีนี้ให้ลิงก์มาวางพอได้วางลิงก์กันได้แล้วแบบนี้ทีนี้ก็ให้ใส่จำนวนที่เราต้องการจะทำการเพิ่มกันไป อ่ะแล้วก็พอได้ใส่ทั้งลิงก์แล้วก็จำนวนอะไรแบบนี้นะครับผมทีนี้ให้เราได้มากดสั่งซื้อกันที่ตรงด้านนี้กันไปได้เลย อ่ะก็เท่านี้ง่ายๆเลยนะครับผมแล้วพอท่านผู้ชมได้สั่งซื้อกันไปแล้วนะผมในการสั่งซื้อท่านผู้ชมก็สามารถที่จะกดคลิกที่ตรงด้านนี้กันก็ได้นะผมหรือว่าจะกดเข้ามาในประวัติการสั่งซื้อกันก็ได้ด้วยเนาะพอสั่งซื้อกันไปแล้วอยากที่จะเช็คดูยอดออเดอร์สถานะนะผมก็สามารถที่จะกดเข้ามาที่ในส่วนหน้าต่างตรงด้านนี้กันไปได้ หรือว่าถ้าหากเกิดสำหรับท่านผู้ชมคนใดนะผมที่ได้เข้ามาใช้งานกันไปแล้วนะผมอาจจะเข้ามาดูยอดออเดอร์กันไม่ได้นะผมเพราะออเดอร์อาจจะมีปัญหาหรือเกิดข้องกันซะก่อนในด้านการใช้งานท่านผู้ชมนะผมก็สามารถที่จะกดเข้ามาที่ในส่วนตรงด้านนี้กันได้ผมที่หน้าต่างแรกของเว็บไซต์ อ่ะหากท่านผู้ชมเกิดมีปัญหาและเกิดขัดข้องเนาะพอได้กดกลับมากันแล้วที่หน้าต่างเดิมของเว็บไซต์ผมแล้วเขาก็จะมีหัวข้อการติดต่อแอดมินอยู่ที่ตรงนี้ให้ท่านผู้ชมได้สามารถที่ได้กดคลิกเข้าไป แล้วเขาก็ได้ขึ้นช่องทางขึ้นมาเป็นแบบนี้สองช่องทางให้กับท่านผู้ชมได้สามารถที่จะเลือกกันเอาไว้นะผมเพื่อทำการแจ้งปัญหาและติดต่อสอบถามปัญหาแอดมินหากท่านผู้ชมมีปัญหาและเกิดขัดข้องนะผมก็เข้ามาที่หน้าต่างตรงด้านนี้กันไปก่อนได้เลยอ่ะหรือว่าถ้าหากมีใครนะผมได้เข้ามาใช้งานหรือได้เข้าไปทำการสั่งซื้อกันไปแล้วนะผมในตัวของเว็บไซต์อาจจะไม่ได้มีปัญหาแล้วเกิดขัดข้องอะไรยังไงเดี๋ยวว่าจะใช้งานกันไปอ่ะอยากที่จะลองแนะนำให้กับเพื่อนๆหรือคนรู้จักเขาเข้ามาใช้งานเว็บไซต์ตามดูอ่ะเผื่อใครที่สนใจจะลองแนะนำเพื่อนนะผมท่านผู้ชมก็สามารถที่จะกดเข้ามาที่หน้าต่างตรงด้านนี้กันไปได้ที่หน้าต่างแรกของเว็บไซต์ อ่ะพอเราได้เข้ามากันแล้วที่หน้าต่างแรกของเว็บไซต์นะผมทีนี้พอเราได้เข้ามากันแล้วเราก็มาคัดลอกลิงก์ที่อยู่ตรงด้านนี้นะครับผมเราได้ลิงก์ของเว็บไซต์ที่อยู่ตรงด้านนี้กันแล้วเนาะทีนี้ให้คัดลอกลิงก์กันไปส่งให้เพื่อนหรือคนรู้จักของเราเพียงเท่านี้ง่ายๆก็ได้เป็นการแนะนำให้กับเพื่อนๆหรือก็คนรู้จักของตัวเว็บไซต์ของเรากันได้เลยเนาะหากว่าท่านผู้ชมสนใจที่จะลองแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักให้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์ตามเราดูเราก็สามารถที่จะมาแนะนำตรงด้านนี้กันไปได้เลยหรือว่าใครนะผมที่ได้เข้ามาใช้งานหรือได้เข้ามาทำการสั่งซื้ออยากที่จะดูยอดผู้ติดตามกันแล้วนะผมว่าตอนนี้ที่ได้สั่งซื้อกันไปเป็นยังไงบ้างแล้วแล้วก็ลองย้อนกลับมาดูกันได้นะผมว่าตอนนี้ผู้ติดตามของเราจะขึ้นมาหรือยังหรือว่าจะเป็นยังไงอ่ะของเดิมเขาก็จะมีอยู่ที่สิบนะผมเดี๋ยวเรามาลองนี้หน้าจอเช็คดูพร้อมๆกันกันได้เลยนะผมว่าตอนนี้เขาจะขึ้นมาหรือยัง มาแล้วก็นี่เลยนะผมเหมือนเขากำลังดำเนินการเพิ่มขึ้นมากับเราแล้วนะผมก็เพิ่มขึ้นมาเป็นหกสิบสี่แล้วแต่ผมไม่มั่นใจก็ลองรีสักรอบหนึ่งดูเนาะ อ่ะก็เหมือนกำลังดำเนินการเพิ่มขึ้นมาจริงๆแล้วนะผมก็ตอนนี้เลยเนาะกำลังเพิ่มขึ้นมาเป็นหกสิบสี่กันเลยแล้วก็นี่เลยนะผมหลังจากที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปแล้วก็นั่งรอสักครู่นะผมตอนนี้ยอดฟอลยอดผู้ติดตามของในแพลตฟอร์ม Twitter ของเราเอ้ยไม่ใช่ Twitter นะผมมันติ๊กเอ็มันตัวทีเหมือนกันเนาะ TikTok นะผมไม่ใช่ Twitter เนาะอ่ะตอนนี้ยอดผู้ติดตามของใน TikTok ของเรานะผมเขาก็ได้กำลังดำเนินการเพิ่มขึ้นมาจนเกินครึ่งขึ้นมาเป็นแบบนี้แล้วเนาะก็จากเมื่อกี้นะผมมีอยู่ที่สิบตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นมาเป็นหกสิบสี่แล้วนะผมเดี๋ยวขาดอีกไม่เท่าไหร่นะผมขาดอีกประมาณแค่สิบเอ่อสี่สิบกว่านะผมเดี๋ยวเขาจะขึ้นมาจนครบหนึ่งร้อยแล้วเนาะอ่าผมก็สั่งซื้อกันไปหนึ่งร้อยนะผมแล้ววิธีขั้นตอนในการทำก็ง่ายๆแบบนี้กันด้วยเนาะหากท่านผู้ชมคนไหนผมที่ได้เข้ามาดูผมกันแล้วผมเกิดสนใจจะเข้ามาใช้งานหรือจะเข้ามาทำตามกันเนาะก็ได้สามารถที่จะกดเข้ามาในลิงก์ของตัวเว็บไซต์ผมเพื่อให้ได้สามารถที่จะเข้ามาใช้งานหรือจะเข้ามาทำตามผมกันได้เลยแต่ถ้าหากเข้ามาใช้งานทำตามผมกันแล้วนะผมอาจจะเกิดมีปัญหาหรือเกิดขัดข้อง ก็ให้สามารถที่จะไปแจ้งหรือให้ติดต่อสอบถามปัญหาแก่แอดมินกันได้นะผมในการติดต่อแอดมินที่ผมได้บอกหรือได้สอนกันไปเนาะหรือถ้าท่านผู้ชมคนไหนผมได้เข้ามาใช้งานหรือได้เข้ามาทำการอะไรต่างๆกันไปในตัวของเว็บไซต์อ่ะแล้วไม่ได้มีปัญหาและเกิดขัดข้องอะไรยังไงแต่อยากที่จะใช้งานเว็บไซต์กันแบบง่ายๆกันอีกท่านผู้ชมก็สามารถที่จะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันกันได้ด้วยนะผมเพราะในตัวเว็บไซต์เขาก็มีเวอร์ชันเป็นแอปพลิเคชันให้ท่านผู้ชม ได้สามารถที่จะมาดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเพื่อให้ได้ไปใช้งานกันได้ด้วยเนาะแล้วก็สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากแล้วด้วย หากว่าวันนี้พูดอะไรผิดไป และก็ทำอะไรพลาดกันไปสำหรับในวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ